สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ ตอนนี้ผมจักรินรถปลดป้ายนะครับ ก็บรรยากาศนะครับ อยู่ท้องทุ่งนะครับผม ก็มาอัปเดตนะครับ อีกครั้งนะครับ ผมก็ว่าจะไม่อัปเดตแล้ว ไม่มีอะไรจะโพสต์นะครับ ผมก็ขออนุญาตมาอัปเดต อีกรอบนะครับสำหรับตัวปี สองพันสิบสี่ นะครับ เป็นรถที่เดิมๆนะครับคันนี้นะครับผม มีเอกสารพร้อมโอนนะครับ เป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับผม ปี สองพันสิบสี่ เครื่อง พันหกร้อย นะครับ รุ่นตัว G นะครับผม เป็นไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ระบบดิสสี่ล้อนะครับผม บอดี้ใหญ่นะครับสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ระบบวาล์วแปรผันนะครับ ใช้ น้ำ <coughs> มันอย่างเดียวนะครับผม รถบอดี้สวยทั้งคันนะครับ ไม่มีชนไม่มีสะกิดไม่มี ชนหนักนะครับผม เกียร์นิ่มช่วงล่างแน่นเลย นะครับขับใกล้เคียงกับรถบ้านนะครับ เกือบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคันนี้นะฮะ พี่น้องท่านใดได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ การันตีให้เลยนะครับ ลูกค้านะครับผมสามารถเอาปี สิบสอง ตีเทิร์นได้นะครับผม แต่ต้องดูรถก่อนนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมก็ขายที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม พี่น้องท่านใดชื่นชอบนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ <coughs> ทักมาได้นะครับผม มาดูรถก่อนก็ได้นะครับ ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟท้ายแท้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะ รถสวยนะครับ มองหารถใช้นะครับ อย่าลืมนะครับผมจักรินรถปลดป้ายนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับ อยู่บ้านแต้ตำบลธาตุนะครับผม วันนี้ก็เพิ่งมาจากไปส่งรถนะฮะมานะครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจนะครับ กับจักรินรถปลดป้ายนะครับผม คันนี้สวยนะฮะพี่น้องบอกรับประกันเลยสวยนะฮะ รถบอดี้สวยทั้งคันเลยนะครับ ขาย สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มองหารถขับกลับบ้านปีใหม่นะครับผมก็รีบสั่งจองได้เลยนะครับ ช่วงนี้รถหายากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปี สิบเอ็ด สิบสอง ก็หายากนะครับผม ตอนนี้รุ่นนี้ผมเหลือแค่สองคันนะฮะ นะครับ ก็ นั่งเล่นเฟซทั้งวันเล่น YouTube ทั้งวันก็ไม่มีรถหายากมาก นะครับ สนใจก็มาดูก่อนนะครับ ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ แอดไลน์มาเลยเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับ แอดมาเลยนะครับผมส่งพิกัดให้นะครับ มาชมกันได้นะครับ <coughs> อยู่บ้านนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ พี่น้องนะครับ บอดี้คอนโซลนะฮะสวยๆนะครับ พี่น้องท่านใดชื่นชอบก็มาดูกันก่อนนะครับ <coughs> ขับมือเดียวนะครับผมเป็นรถผู้หญิงใช้นะครับคันนี้บอดี้ทั้งคันหล่อมากนะครับผม เป็น หนึ่งจุดหก จี นะครับ ตัวท็อปนะครับผม ถ้าจะเป็น หนึ่งจุดแปด ต้องเป็น S นะครับผม นะ รอๆนะครับคันนี้นะครับ เป็นสไตล์เดิมๆนะครับผมสำหรับท่านที่ชื่นชอบ อ่ารถเดิมๆนะครับ ก็ทักมาหาผมได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์เบอร์นั้นนะครับที่บอกไปเมื่อกี้นะครับผม นะครับหลังจากดูคลิปจบแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ อ่ามีข้อผิดพลาดบกพร่องประการใดคอมเมนต์ใต้คลิปไปเลยนะครับ ทางเราจะได้ปรับปรุงแก้ไขนะครับผม นะสำหรับรถคันนี้ก็ประวัติเดิมนะครับ เคยเป็นรถรับจ้างหรือเป็นแท็กซี่ปลดป้ายนั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นป้ายดำเรียบร้อยนะครับผมเป็นรถส่วนบุคคลเรียบร้อยนะครับผม ไม่ก็คันนี้นะฮะ ผมเขี่ยไว้อยู่ที่แสนห้าหมื่นกิโลนะครับ คันนี้นะฮะ รับประกันนะครับผมไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับผมท่านใดที่มองหารถใช้ปีใหม่นะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ จักรินรถปลดป้ายนะครับผมหรือแท็กซี่ปลดป้ายนั่นเองนะครับผม สำหรับทางเพจนะฮะ ก็จะบอกนะครับว่ารถแต่ละคันนะครับผมประวัติเป็นมายังไงนะครับของแต่ละคันนะฮะพี่น้องรับได้ค่อยซื้อนะครับผมเอาสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบแล้วกันนะครับผม ท่านใดที่ไม่ชื่นชอบก็สามารถกดผ่านได้นะครับเราไม่ว่ากันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้องแฟนเพจนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเพจขออนุญาตนะครับผมกราบขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ณจุดนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมสวัสดีครับ